สวัสดีครับเพื่อนๆผมจะมาอัปเดตของราคาคริปโตเคอเรนซีนะครับผมตอนนี้ Bitcoin นะครับแล้วก็ภาพรวมตลาดได้ล้างกระดานแล้วนะครับแต่ คิดว่าน่าจะกลับมาเป็นเขียวได้นะครับสำหรับเวลานี้นะครับ 16.42 น.นะครับผมส่วน Dogecoin ก็ลุ้นต่อนะครับว่าสามารถผ่านแนวต้าน8.20 บาทได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกราฟนะครับส่วนกราฟของ Bitcoin นะครับ Dogecoin หรือ Shiba Inu นะครับ Bitcoin นะครับได้ rebound ขึ้นมาแล้วนะครับผมนะครับจากที่ขึ้นไป test ที่ 6,100 61,000 นะครับ 61,300 นะครับในของราคาวันนี้เขาได้ทำจุด high สุดของวันนี้อยู่ที่ 61,300 นะครับผมแล้วก็ low สุด 60,281 นะครับผมดอลลาร์ ราคาสูงสุดนะครับของโดสของ Bitcoin นะครับของ Bitcoin จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับผมที่60,000 ที่ขึ้น test มาเมื่อวันก่อนนะครับผมเมื่อวานซืนนะครับผม 62,700 ดอลลาร์นะครับประมาณนั้นนะครับก็ time frame ของ S4 นะครับดูไม่น่าเกลียดเลยนะครับเพื่อนๆก็คิดว่าเขาจะสามารถ rebound ขึ้นไปได้นะครับผมส่วน time frame ของ S1 ก็เช่นกันนะครับแท่งนี้ยาวนะครับก็น่าจะ double เลยนะครับผมนะครับก็จะชักยาวๆไปเลยนะครับผมแนวต้านอยู่โซนนี้นะครับ แนวต้านอยู่โซนนี้ครับ61,000นะครับตามจิตวิทยาเลขกลมๆนะครับแต่รู้แล้วนะครับเป็นลักษณะกลืนกินขาขึ้นแบบนี้ครับแท่งต่อไปก็ไปเจอที่ 64,000 ดอลลาร์นะครับเพราะว่าเส้น stochastic ของ S1 นะครับ confirm ขาขึ้นอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของ time frame ของวันนี้นะครับแนวต้านอยู่ที่ 61,000 นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะสามารถ test ผ่านได้หรือเปล่านะครับผม ส่วน time frame ของ M15 นะครับก็เช่นกันนะครับก็คิดว่าจะดันขึ้นไปได้นะครับนี่คือทะลุแล้วนะครับ เส้นนี้นะครับจะตัดสีนี้นั่นหมายความว่าจะขึ้นยาวเลยนะครับผมนี่คือ 61,000 นะครับตอนนี้ 16.44 นนะครับโอเคนะครับไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับผมนี่คือ time frame ของ บิตคอยนะครับเจอกันที่ 64,000 ดอลลาร์นะครับวันนี้นะครับหรือจะทำจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ได้หรือไม่นะครับต้องติดตามกันเลยนะครับเพื่อนๆผมขออนุญาตเอาเส้น trend line ออกก่อนเลยนะครับเอาเส้น trend line ออกก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีบลงคลิปให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อนๆแต่ผมไม่ได้เข้าซื้อขาย BTC แต่อย่างใดแล้วนะครับเพราะว่าเราได้ถือกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมนี่คือกราฟเดือนเดือนนะครับผมนะครับก็อยู่โซนนี้นะครับผม 60,000 กว่าๆนะครับผม 63,000 64,000 ดอลลาร์นะครับดูนะครับว่าวันนี้เขาสามารถ test ขึ้นไปที่ ตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับผม 64,000 ดอลลาร์นะครับตอนนี้ 61,000 นะครับอีก 3,000 ดอลลาร์ต่อ1 BTC นะครับว่าจะมีแรงเทขายได้หรือไม่แต่กราฟเดือนเขายังไปได้เป็นแสนดอลลาร์นะครับ100,000 ดอลลาร์ 102,000 ดอลลาร์นะครับผมไปได้แน่นอนนะครับส่วน time frame ของที่มันขึ้นมาสูงมากแล้วก็คือจะเป็นของ time frame day นะครับ time frame day มันเลื้อยนะครับเพื่อนๆเลื้อยตรงนี้นั่นหมายความว่ามันสามารถไปต่อได้นะครับถ้าเกิดเลื้อยแบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็นเทรนขาลงเนี่ยเมื่อหักฮอตรงนี้ก็จะลงมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับแต่นี่คือมันสวนเทรนนะครับก็จะไปนะครับผมคือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับยังไงก็ต้องไปนะครับเพราะว่า time frame ของ S4 นะครับได้กดตัวย่อลงมานะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับแบบนี้ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้สมควรที่จะลงให้สุดนะครับแต่เขาไม่ลงแค่นี้ไปต่อนะครับดังนั้นแล้วแท่งนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่ามีแรงเหวี่ยงดันขึ้นไปนะครับผมก็ไปเจอที่ 64,000 ดอลลาร์ได้นะครับวันนี้นะครับผมนี่คือในการคาดเดาของผมนะครับแต่เป็นไปได้มากนะครับผมประมาณสัก 90% นะครับผมจากที่ผมคาดการณ์นะครับเพราะว่า time frame ของ H4 นะครับเส้นตัวกติกนะครับมีแรงดันขึ้นไปนะครับถ้าอยู่ตรงนี้จะดันขึ้นไปสูงแบบนี้ไปได้แน่นอนนะครับผมนะครับ ก็จังหวะนี้ก็ต้องพุ่งให้แรงๆนะครับเพราะว่าเทรนขาขึ้นอยู่นะครับมิฉะนั้นโดนทุบนะครับผมจนกว่าทุกคนเกิดความมั่นใจนะครับ โอเคนะครับสิ่งที่คุณจะต้องเจอวันนี้ก็คือ new high ของวันนี้นะครับ 62,600 นะครับ 62,600 ดอลลาร์ แล้วเทรนตัดไปก็จะเป็น M5 นาทีนะครับ M5 นาทีก็สามารถไปต่อได้หรือเปล่านะครับผมประมาณนี้นะครับก็ 64,000 ดอลลาร์เจอกันนะครับเลขกลมๆนะครับผมอาจจะให้ คุณค่ามากไปหน่อยนะครับแต่ก็เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆสำหรับคนไหนที่รอเข้าจังหวะ ก็สำหรับผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเราก็พูดกันมาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ 29,000 30,000 ดอลลาร์ 40,000 ดอลลาร์นะครับผมว่าให้ทยอยสะสมดอลลาร์หรือว่าทยอยสะสม DCA นะครับผม ให้เปรียบเสมือนเป็นเงินที่เราอยู่ในกระเป๋าเงินไทยเรานะครับธนาคาร ไทยต่างๆนะครับมีเงิน 1,000 2,000 ก็ฝากเข้าไปนะครับเราซื้อออกมาซื้อข้าวกงข้าวสารคุณก็ไม่ได้คิดว่าคุณติดดอยนะครับฝากเงินไป 10,000 บาทคุณกดมาซื้อข้าวสาร 2,000 บาทนะครับผมไปห้างนะครับซื้อ 2,000 บาทสุดท้ายคุณมีเงินก็เติมเข้าไปแต่คุณไม่ได้คิดว่าคุณดอยถ้าเราเลือกกระเป๋า ซื้อคริปโตแบบนี้ได้เราจะรู้สึกโอเคกว่านะครับเพื่อนๆนะครับลองคิดดูนะครับว่าเอามาปรับใช้ได้หรือเปล่านะครับ ต่อจากนี้ไปผมจะพาไปดูครับของ Dogecoin นะครับ Dogecoin ลบอยู่ 1.27 นะครับผมอยู่ที่ราคา 7.887 นะครับในของไทยนะครับดังนั้นแล้วเราไม่สนใจนะครับว่ามันจะขึ้นจะลงแต่อย่างใดนะครับแต่รู้แค่ว่าถ้าเกิดกระดานโลกมันยกนะครับมันก็ต้องยกเช่นกันนะครับผมนะครับราคาก็ต้องไปนะครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตไปดูของในกระดานนี้ดีกว่านะครับในกระดานของ Binance นะครับในกระดานของ Binance นะครับผมขออนุญาตเอายกของ Dogecoin กับ Shiba Inu มานะครับผม ข้อตอนนี้ตลาดลบอยู่นะครับ 2% นะครับผมบวก ราคาตลาด Dogecoin อยู่ที่ 7.93 นะครับ 7.93 ถ้าเป็นตามเฟรมแบบนี้นะครับก็ไปต่อนะครับเช่นกันนะครับก็ ค่อนข้างประมาณ 90% นะครับน้ำหนักนะครับน่าจะไปเจอที่ 24 นะครับ24 24 โรนี้นะครับก็เป็นไปได้นะครับประมาณ 90% นะครับ จากความรู้สึกและจากที่ผมคิดว่าจะไปนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามัน rebound ขึ้นมานะครับผมนะครับก็รอระเบิดอย่างเดียวนะครับผม ยิ่งเก็บของนานนะครับก็จะทำให้ราคาเหวี่ยงเยอะเจ้าเก็บของเยอะก็สามารถที่จะลากราคาขึ้นไปได้นะครับผมนะครับผมคิดว่าเป็นแบบนี้นะครับผมจากประสบการณ์ที่เคยดูกราฟมาแล้วก็ลงทุนมานะครับก็ตอนนี้ถ้าในตลาดนะครับ Dogecoin ถูกที่สุดนะครับนี่ผมคิดว่าแบบนี้แต่ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานหรือว่าปัจจัยใดนะครับเพื่อนๆลองศึกษาต่อนะครับผมทาง fundamental หรือว่าไอ้พวกทางเทคนิคหรือว่าทางพื้นฐานเนี่ยเพื่อนๆลองศึกษานะครับว่ามันเหรียญทำอะไรแต่บางครั้งอ่ะยังไม่ทันได้ทำอะไรนะครับราคาก็ไปก่อนและเมื่อคุณรู้ว่ามันทำอะไรแล้ววันนั้นแหละวันที่คุณติดดอยนะครับประมาณนี้นะครับผม ถ้าคนไหนซื้อลงทุนจะไม่มีคำว่าดอยนะครับ เพราะว่าลงทุนในอนาคตนะครับผมเน้นในคุณค่าเผื่อว่าสักวันหนึ่งมันจะดีขึ้นมานะครับ วันนี้เขาบอกว่าเขากำลังทำระบบ แล้วคุณจะให้มันเสร็จไปใน2วันเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นแล้วคุณต้องให้โอกาสให้เวลาเขาบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปไล่ราคากันนะครับผมให้เราทยอยสะสมแบบนี้ดีที่สุดแล้วนะครับผมแล้วเมื่อถึงไปเนี่ยเราก็รออย่างเดียว สุดท้ายคุณก็ไม่กล้าอีกคุณก็ต้องไปไล่ราคา 15 16 17 บาทอีกนะครับแล้วก็ดอยอีกครั้งนึงพอย่อนะครับดังนั้นแล้วคุณก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิตนะครับผม โอเคนะครับ Dogecoin นะครับผมแนวต้านจะอยู่ที่โซนไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับแนวต้านอยู่นี่27นะครับเพื่อนๆนะครับ27นะครับ27นะครับถ้าเกิดผ่าน27นี้ได้ก็จะสวยงามมากนะครับผมรู้สึกว่าตามเฟรมต่างๆเนี่ยมันลงตัวแล้วนะครับลงตัวจริงๆนะครับผมแต่เราก็ไม่เป็นไรเราถือต้นทุนต่ำนะครับต้นทุนต่ำมากมาสำหรับผมแต่คนอื่นที่อาจจะติดดอยอยู่ผมเข้าใจดีนะครับความรู้สึกนั้นผมก็เป็นมาตลอดชีวิตอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ซื้อตัวไหนก็เด้งตัวนั้นนะครับผม ก็เรามีประสบการณ์นะครับจากการที่ผิดพลาดเรามาสะสมแล้วก็มาเรียนรู้มาลงทุนนะครับอย่าคิดว่าคุณเป็นมือใหม่แล้วถึงจะตลาดให้อภัยมันไม่เกี่ยวนะครับไม่ได้เป็นมือใหม่ว่าฉันจะต้องไม่ขาดทุนนะมือใหม่ต้องโดนนะครับผมแล้วก็คนไหนที่ซื้อบอกว่าฉันเอาแค่ค่ากับข้าวรายวันเอาแค่วันละ200-300 บาท เพื่อยาไส้ครอบครัวนะครับผมคิดว่าตอนตลาดมันลงหนักนะครับไม่มีใครมาสงสารคุณว่าคุณเอาแค่วันละ200-300นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับไม่ได้มองว่าคุณเป็นคนดีนะครับจะเอาแค่วันละ100-200 บาทนะครับผมนี่คือพูดจากใจนะครับตลาดมันไม่รู้หรอกว่าคุณจะเอาวันละเท่าไหร่นะครับไม่ต้องรู้ว่าคุณเป็นมือใหม่มือใหม่ต้องศึกษาเยอะๆแล้วก็ต้องลงทุนเยอะๆไม่ใช่ไปตามคนนู้นคนนี้ไปฟังคลิป3นาทีขึ้นมาแล้วไปซื้อสุดท้ายพอมันลงหนักสุดท้ายขึ้นแรงสุดท้ายลงหนักคุณถือมันได้หรือเปล่านะครับก็เหมือนshibainu ตอน 2-3 เดือนก่อน5เดือนก่อน6เดือนก่อนที่คุณเข้า Dogecoin ที่คุณเข้าเพราะว่าคุณได้แค่ฟัง3นาทีครับ Dogecoin จะไป1ดอล Dogecoin จะไป1ดอลครับสุดท้ายเอา story ปกมาโพสต์สุดท้ายคุณก็เข้าไปฟังเขาแล้วคุณก็เชื่อนะครับแต่บางครั้งเขาก็ไม่ได้ลงทุนในสุดท้ายก็เว็บไปตัวอื่นอีกนะครับดังนั้นแล้วฝากไว้ดีๆนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องต่างๆนานานะครับถ้าคุณยังอาศัยนิสัยแบบนี้อยู่นะครับผมคิดว่าคุณต้องเจอแบบนี้อยู่แล้ว นะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมนะครับวันนี้ก็ 9,000 กว่าท่านแล้ว9,930 ท่านแล้วครับน่าจะแตะหลักหมื่นได้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับก็เน้นคุณภาพนะครับผมที่แบบ mindset จิตวิทยานะครับผมคุณต้องติดกระดุมเม็ดแรกให้มันถูกนะครับเม็ดแรกให้มันถูกแบบว่าติดกระดุมแบบเพื่อลงทุนนะครับต้องติดให้มันถูกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณติดกระดุมแบบ ผิดตั้งแต่เม็ดแรกผมไม่แน่ใจว่าคุณต้องการโชว์หน้าอกหรือเปล่าถ้าเกิดคุณต้องการโชว์หน้าอกเนี่ยมันก็เข้าใจดีนะครับว่าคุณต้องการที่จะให้ปิดเพื่อซื้อขายขายนะครับเพื่อแบบเก็งกำไรหรือว่าซื้อขายอยากให้มันถูกต้องอยู่ตลอดเวลานะครับผมอยากโชว์อยากอะไรก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ของผมเน้นติดกระดุมไม่ถูกเม็ดแรกก็คือเราลงทุนระยะยาวนะครับลงทุนแบบเรียบร้อยลงทุนแบบอนาคตที่มันค่อยๆเติบโตไปนะครับประคับประคองพอร์ตไปนะครับผมแต่ไม่ใช่แวบๆแวมๆนะครับได้มาก็แป๊บเดียวมันก็หมดนะครับผมนะครับลงทุนแบบครอบครัวลงทุนในชีวิตลงทุนให้มันเป็นชีวิตนะครับผมแล้วก็ให้มันเป็นคุณค่าหน่อยนะครับแล้วก็ลงทุนเหรียญคุณค่าลงทุนในหุ้นคุณค่านะครับให้มันเติบโตไปวันนี้ยังไม่เป็นไรนะครับถ้ามันไม่โตไม่เป็นไรแต่ย้ายโตขึ้นมานั่นคือใช่นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนผมจะพาไปดูของ shibainu นะครับ shibainu นะครับผมก็ ข้อราคาก็ได้ติดลบนะวันนี้นะผมอยู่ที่2571นะครับผมDogecoin นะครับ Dogecoin แป๊บหนึ่งนะครับ Dogecoin ผมดูให้นะครับ Dogecoin ก็ยังไงก็ไป8บาทกว่าอยู่แล้วนะครับ8บาทกว่าอยู่แล้วครับผมไปได้นะครับ ไปได้อยู่แล้วนะครับผมก็พูดกันตามหน้างานตอนนี้นิดหน่อยเองนะครับผม7บาท94นะครับก็ลุ้นกันต่อนะครับถ้าเกิดเบรก8บาท20ได้นะครับก็จะพุ่งเป็น10บาททันทีเลยนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับว่าจริงหรือเปล่านะครับผมจะพาไปดูของ shibainu นะครับ shibainu ตอนนี้นะครับผมก็ราคาได้ rebound ขึ้นแล้วนะครับตาม frame ของ H1 นะครับ H1 นะครับเพื่อนๆเล็งไว้ดีๆนะครับผม จะเป็นลักษณะโซนนี้หรือเปล่านะครับโซนนี้หรือเปล่านะครับ โซนนี้หรือเปล่านะครับผมเล็งไว้ดีๆนะครับเส้นนี้ตัดนะครับ 2600นะครับแน่นอนถึงอยู่แล้วนะครับแต่จะเป็น 20,000 2,000 20,000 หน่วย 10 หน่วย 10 ร้อยพัน 2,600นะครับ2,600 ตาม frame ของ15นาทีนะครับตาม frame ของ M15 นะครับก็ไปต่อได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับน่าจะพรวดเลยนะครับผมนะครับ2600เจอกันแน่นอนนะครับข้อนิดหน่อยนะครับไปถึงนะครับตรงนี้จะพลิกเป็นบวกได้นะครับก็ลุ้นกันต่อนะครับบวกสัก 10% ได้หรือเปล่านะครับตลาดวันนี้นะครับผมก็ล้างแท่งใหม่แล้วนะครับ time frame ของ S4 นะครับ S4 ก็รอแบบนี้นะครับ volume แบบนิ่งๆเงียบๆนะครับผมนิ่งๆเงียบๆนะครับรอเบรกอย่างเดียวนะครับผมรอข่าวรออะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้นะครับข้อผมลงทุนระยะยาวนะครับก็ว่า ไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับราคาขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมแต่ผมดูเป็นเพื่อนเพื่อนๆนะครับผมตามคลิปมาดูนะครับก็ใช่ว่าจะถูกตลอดเวลานะครับแต่ยังไงก็สอดแทรกแนวคิดไปทุกๆคลิปอยู่แล้วนะครับผมอาจจะ100คำอาจจะได้ 2-3 คำอาจจะโดนใครสักคนหนึ่งนะครับอาจจะไม่พูดไม่โดนใจใครบ้างนะครับก็ต้องขอไปด้วยนะครับนี่คือตัวตนของผมนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ไปท่องหนังสือคนอื่นมาผมไม่ได้ไปลอกคนอื่นมานะผมใช้ประสบการณ์ของตัวผมลงทุนนะครับไม่จำเป็นต้องมาถามผมว่า เป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่ผมคิดว่าผมเอาตัวรอดได้นะครับผมก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับเปลี่ยน mindset ของการลงทุนนะครับว่าลงทุนเพื่อถือระยะยาวดีกว่าค่อยๆสะสมนะครับเมื่อคุณเครียดได้แค่ว่าไม่มีเงินมันลงมาเราไม่ได้ซื้อแต่ตอนถ้าเกิดคุณซื้อขายเนี่ยมันลงมา แย่จังลงหนักเราไม่กล้าซื้อแล้วเพราะว่าเราไม่มีเงินหรือว่าเราติดดอยเพราะเราไม่กล้าซื้อเพราะเราซื้อขายขายนะครับดังนั้นแล้วทุกคนจะติดนิสัยได้แค่วันสองวันอยากให้ราคามันขึ้นเยอะเลยนะครับสุดท้ายคุณก็ต้องเหนื่อยตลอดเวลานะครับอุตส่าห์หาเหรียญกว่าจะได้มาแต่ละตัวประคับประคองให้กำไรได้แล้วคุณไปขายมันทิ้งอ่ะผมว่ามันไม่ใช่นะครับนี่คือแนวทางของผมนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับลุ้นว่ามันจะไป 3,000 ได้หรือเปล่าอาจจะต้องบวกประมาณ 20-30% แต่เราก็ประคับประคองพอร์ตไว้นะครับก็คือต้นทุนเราเนี่ยจะอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะได้ต่ำกว่าผมผมไม่แน่ใจนะครับแต่ต้นทุนผมจะอยู่โซนนี้นะครับโซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับเขาหวังว่าอย่าลงนะครับแต่คิดว่าน่าจะไปแบบนี้ได้นะครับผมนะครับก็ลุ้นกันต่อนะครับหวังว่าจะบวกไปเปลี่ยนตัวเลข1หลักของเราได้นะครับผมเป้าหมายเรานะครับ1 2 3 4นะครับให้เป็น1 1ตัวนะครับผม ตรงนี้นะครับ1 2 3 4ให้เป็น0 3ตัวแล้วก็1นะครับ0 3ตัวแล้วก็1เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ0 3ตัวเป็นเงินบาทเท่าไหร่นะครับ0 3ตัวเป็นเงินบาทเท่าไหร่ต้องฝึกคิดบ้างนะครับเพื่อนๆ0 3ตัวนะครับแล้วก็เลข1นะครับเพื่อนๆ0 3ตัวเลข1นะครับจวบโอเคนะครับ 0.0033 นะครับ 0.0033 ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอยู่ 4 ล้านหน่วยนะครับ4ล้านหน่วยด้วยเงินลงทุนเมื่อ2สัปดาห์ก่อนที่ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทหน่วย14ล้านหน่วยนะครับหน่วย14ล้านหน่วยนะครับ เรามาคูณกับ 0.033 นะครับเพื่อนๆจะได้ประมาณสัก 13,000 บาทนะครับผมก็โตเป็น 1,000% นะครับผม 1,000% 1,000% 1,300 1,200% นะครับเพื่อนๆกับเงิน 1,000 บาทนะครับดังนั้นแล้วคนไหนที่มีหลักแสนสมมติว่ามีหลักหนึ่งหลักล้านหน่วยนะครับผม หลักล้านหน่วยนะครับหลักล้านหน่วยนะครับผมหลักล้านหน่วยนะครับ หลักล้านหน่วยนะครับ033นะครับผม นะครับนี่คือ 0.03 นะครับผมประมาณนี้นะครับอ๋อ 0.003 นะครับผมคิดผิดนะครับ 0.003 นะครับผมเนี่ยครับ ผมว่าไม่นานนะครับไม่นานแล้วที่จะขึ้นเป็น 1,000% จากฐานตรงนี้นะครับผมค่อนข้าง ที่จะมั่นใจมากในสำหรับผมนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันลงมาถึงต้นทุนผมตรงนี้นะครับผมก็จะซื้ออีกนะครับผมถ้าลงมาตรงนี้นะครับไม่ลงมาไม่เป็นไรลงมาตรงนี้ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ไปต่อนะครับดังนั้นแล้วมันไม่มีอะไรจะเสียนะครับเสียแค่เวลาอย่างเดียวนะครับอดทนต่อเวลานะครับผมนะครับแล้วสิ่งที่คุณรอยาวนานยิ่งคุณทรมานมากเจ็บมากมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตผมเองก็ไม่มีอะไรจะให้คุณนะครับมีแต่ขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ต้องเชื่อมั่นตัวเองนะครับเพราะว่าคนที่เก่ง ตายหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันเหลือที่ว่าคนแค่ถือเก็บไว้ถือและลืม user ถือแล้วกู้ user ได้ถือเหรียญแล้ววันหนึ่งมันโตขึ้นมาอย่างมหาศาลนะครับถ้าเกิดคุณคิดว่า เป็นแบบนี้คุณจะสามารถประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับเพราะว่าคริปโตมันมีแต่โตนะครับผมก็โอเคนะครับก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้เสียสีใครนะครับก็เป็นการทำคลิปของผมนะครับในฉบับของผมก็มาดูครับ นะครับปกติผมดูเกือบตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแต่นี่คือมาทำฝากเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆได้รู้แนวคิดว่าผมคิดอะไรอยู่นะครับแต่ไม่ใช่ยังไม่คิดถึงนะครับตอนนี้ก็ผมเองศึกษานะครับในด้านของการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Google นะครับเว็บไซต์ภาษาอังกฤษเนี่ยผมก็ต้องไปถอดคำออกมาแต่ทีละตัวนะครับแต่ผมก็เข้าใจได้แต่ผมไม่สามารถนำมาสื่อสารให้กับเพื่อนๆได้ฟังได้นะครับดังนั้นแล้วบางครั้งที่ผมเอาคลิปภาษาอังกฤษที่อัดหน้าจอให้เพื่อนๆดูนะครับอย่าให้มันให้เกินไปให้ผมมาแปลให้คุณคุณต้องไปดิ้นรนต่อบ้างนี่คือการหลักค้นนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆลงเสร็จปั๊บจะให้แปล10คำให้คุณสรุปได้เลยเนี่ยมันไม่ได้คุณต้องดิ้นรนคุณต้องค้นหาบ้างมันจะได้รู้สึกความยากให้ในการถือบ้างแต่ไม่ใช่ว่า โอเคโชคดีซื้อเสร็จวิ่ง1,000%เลยเนี่ยสุดท้ายคุณก็ติดปัญหาอีกถ้าเกิดมันย่อลงมาเหลือ 500% คุณก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิตตราบใดคุณไม่ขายทิ้งนะครับคำว่ารู้งี้จะเกิดขึ้นกับคุณตลอดนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยวางแผนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับผมมองว่า คงมีประโยชน์บ้างกับเพื่อนๆนะครับแต่ Bitcoin นะครับจะไปได้นะครับผมที่ 64,000 ดอลลาร์นะครับคือรู้แล้วว่าทายไกลๆทายก็ลงนะครับมันง่ายที่สุดนะครับง่ายที่สุดนะครับไกลๆทายก็ลงนะครับผมแต่ผมคนเดียวจะขอทายขึ้นแล้วกันนะครับวันนี้นะครับผมก็เป็นคนส่วนน้อยก็แล้วกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจครับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเว็บยังไงมาก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้ใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมนั่งจัดตารางฝึกให้ลูกศิษย์วิ่งด้วยนะครับแล้วก็ไม่สบายด้วยนะครับก็ยังเป็นห่วงทุกคนนะครับหวังว่าวันนี้คงถึง 10,000 ซับนะครับก็ขอบคุณล่วงหน้าขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ